สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับลูกค้าใหญ่ยนต์จูนนิ่งอีกท่านหนึ่งนะฮะเคสนี้พิเศษอีกเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนดีกว่าฮะครับ
ครับผมผมชื่อมารุตใจศรีอยู่เชียงใหม่ครับผม
ครับผมทำอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้ผมทำรถทัวร์จากเชียงใหม่ครับรับเหมาทั่วไป
โชว์เชียงใหม่ รับเหมาอยู่โชว์เชียงใหม่อยู่แถวไหนของเชียงใหม่ฮะ
รับเหมาทั่วไป ผมอยู่แถวสี่แยกเอื้องคำครับผม
ครับ
เอื้องคำ
บอกเบอร์โทรศัพท์บอกชื่อเบอร์โทรศัพท์เลย
ศูนย์แปดแปด สี่หนึ่งเจ็ดสามสี่ศูนย์เก้าครับผม
ราคากันเอง
ราคาราคากันเองครับ
โอเคครับผมครับพี่ครับพี่ชื่ออะไรฮะ
ชัยวัฒน์แสงถิ่นครับ
ทำอะไรอยู่ฮะ
ซ่อมเครื่องยนต์ครับ
เป็นช่างเครื่องยนต์
ครับผม
ก็เคยทำเครื่องยนต์ดีเซลอะไรต่างๆอยู่แล้วใช่ไหมฮะอะไรเป็นเพื่อนกัน
เคยครับเคยครับ เป็นเพื่อนกันครับ
ทราบข่าวยังไงฮะว่าใหญ่ยนต์จูนนิ่งนี่ติดตั้งแก๊สกับเครื่องยนต์ดีเซล
พอดีผมดูทีวีทางช่องสามครับผม
ครับ
ผมฟังมันดูแล้วมันเข้าท่าครับผมก็เลยมาติดตั้งอะครับ
อืมโอเค ท่านผู้ชมฮะคันนี้ติดตั้ง ระบบ เชื้อเพลิงร่วมอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ลูกค้าเล่าเองดีกว่าฮะ
ครับผมผมติดตั้งที่เชียงใหม่มาราคาสองหมื่นกว่าบาท
ครับ
มันไม่ดีครับผม
ผลผลเป็นยังไง
ผล มันไม่ไม่ได้ผลเลยครับ
ครับ ครับ
ไม่ได้ผลเลยพอดีมันยังไงอ่ะ
มาลองเล่าฮะไม่ไม่ได้ผลนี่คือยังไงมันประหยัดไหมหรือว่ามันมีอะไรเพิ่ม
ไม่ไม่ประหยัดเลยครับผม
ครับ
ไม่ประหยัดเลย
อืม
ทำความยุ่งยากกับผมด้วยหาเติมแก๊สทั้งน้ำมันมันไม่ได้เรื่องอะครับ
หมายความว่าหมายความว่าโอเคสมมุติว่าปกติเราใช้สักอ่าเก้ากิโลลิตรสิบกิโลลิตรในกิโลสามบาทกว่าพอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยรวมแก๊สรวมน้ำมันเนี่ยก็อยู่ราคาประมาณนั้นแหละไม่ได้ประหยัดอะไรเลย
ผม ครับใช่ครับ
แรงขึ้นไหม
ไม่แรงเลยครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเลยไม่ทำกิริยาให้วิ่งกว่าเดิมไม่และมีแรงเลยครับเหมือนเดิมครับผม
เหมือนเดิม อืม เหรอไม่มีผลอะไรเลย
ครับ ครับ
อืมเดี๋ยวก็สองหมื่นกว่าบาทเนี่ยเสียฟรีไปละ
ครับเสียฟรีไปแล้วครับ
โอเคครับผมโอเคครับ ท่านนี้นะเป็นเพื่อนกันนะฮะตอนติดตั้งครั้งแรกนี้ไม่ได้ปรึกษา
ใช่
ใช่ไม่ได้ปรึกษากันมีเพื่อนเอ่อทำเครื่องยนต์แต่ไม่ปรึกษาซะงั้น
ครับใช่ครับ
อืม
พอดีผมจะมาติดตั้งก็เลยชวนเพื่อนมาเป็นเพื่อนเป็นมาดูด้วยอะครับ
อ๋อคราวนี้มาขอคราวนี้ต้องชวนเพื่อนมาดูแล้วนะโอเค เอ่อเป็นช่างเครื่องยนต์เนี่ย ต้องรู้อยู่แล้วว่าการติดตั้งระบบพวกเนี้ยมันมันจะมีผลอะไรเครื่องยนต์เชื่อไหมฮะตอนแรกว่าว่ามีระบบนี้
ผมเชื่อครับทีนี้ว่าทางเชียงใหม่เขาติดตั้งมาแล้วผมก็ไม่ไม่ประสบความสำเร็จผมเลยอยากมาดูว่าเออวัฒนกรรมมัน
ที่ทำยังไง สงสัยใช่ไหม
ครับผมผมก็เลยอยากจะมาดูด้วยตาตัวเองเออเขาติดตั้งได้หรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าอย่างแก๊สผสมน้ำมันหรือว่าน้ำอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เมื่อก่อนผมก็ดูทางเชียงใหม่เขาติดตั้งมันก็ไม่ประสบความสำเร็จผมก็เลยต้องการมาดูด้วยตาตัวเอง
ครับ มีมีหลายอู่ไหมเชียงใหม่เขาติดตั้งระบบเนี่ย
ก็รู้สึกมีจะมีอยู่สองสามอู่ครับ
สองสามอู่
ครับผม
ไม่สำเร็จสักอู่
ครับผม
เหรอฮะอืม
ผมก็เลยมาต้องการมาดูอู่ใหญ่จูนนิ่งดูเออเขาติดตั้งได้หรือเปล่า
ครับ อื
ก็วันนี้ผมว่ามาเห็นด้วยตาตัวเองโอเคสำเร็จครับ
โอเคเดี๋ยวนะครับ คันนี้พอมาถึงที่อู่นี่เขาได้มีการทดสอบใช่ไหมครับว่าเครื่องยนต์เดิมเนี่ยกินเชื้อเพลิงเท่าไหร่ทดสอบไหมฮะ
เดิมมัน มันเก้าโลลิตรอะครับเดิมๆอะครับ
ทดสอบเก้าโลลิตร
ครับครับ
โอเคสำเร็จแล้วได้เท่าไหร่
สำเร็จแล้วได้อยู่ผมขับเมื่อกี้ลองเทสดูได้สามสิบหก กิโลต่อลิตรอะครับ
สามสิบหกกิโลลิตรจากเก้ากิโล
ครับ ครับใช่ครับ
อืมแล้วแก๊สนะฮะกินเยอะไหม
เห็นผลทันทีเลย แก๊สนี่กินไม่เยอะครับ
อืม
ไม่เยอะครับ
ครับครับแล้วมีผลอะไรกับเครื่องยนต์ไหมที่ที่ความรู้สึกแตกต่าง
รู้สึกมันพุ่งกว่าเดิมครับแรงกว่าเดิมครับติดตั้งมาแล้วครับหลังติดตั้งมาแล้วแรงกว่าเดิมครับ
อืมครับผมก็คือว่าหมายถึงว่าปกติเราเหยียบ เหยียบคันเร่งประมาณนี้รถวิ่งประมาณสักร้อยสมมติ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้ใช้ความเร็วร้อยเท่าเดิมเนี่ยแต่เหยียบคันเร่งน้อยลง
ครับใช่ครับ
ทำอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
แล้วเสียงเครื่องยนต์อะไรมีผิดปกติไหม
มันเงียบกว่าปกติครับผม
อืมโอเคต้องถามช่างฮะท่านยศช่างทำเครื่องดีเซลต้องรู้ว่าอันไหนที่เสียงเครื่องยนต์ผิดปกติไม่ปกติคันนี้หลังติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมีอะไรผิดปกติไหมรถคันนี้
ไม่มีผิดปกติครับมันหล่อลื่นเสียงมันหล่อลื่นจะนิ่มขึ้นครับ
อ๋อนี่มี
นิ่มๆกว่าเดิมครับ
อืมครับ
คือ ผมอาจจะว่าอาจจะมองว่าเออเขาทำสูตรถูกสูตรเขาแล้วครับมันก็เลยทำให้เครื่องที่นิ่มลง
อ๋อก็คือที่เปลี่ยนไปก็คือว่าความประหยัดประหยัดเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็เสียงเครื่องยนต์ลดลงด้วย
ครับผม ครับผม
อืมครับ โอเคครับเอ่อปกตินี่มาจากเชียงใหม่มานี่นี่ใช้น้ำมันไปเท่าไหร่
ปกติลูกปกติจาก
ตอนมาเนี่ยขามาเนี่ย
ขามานี้น้ำมันผมหมดไปอยู่พันกว่าบาทพันเจ็ดครับ
พัน
จากเชียงใหม่มาถึงที่นี่ครับผม
ใช้ใช้ระบบเดิมด้วยไหม
ครับใช่ครับระบบเดิม
ก็ยังกินน้ำมันอยู่ตั้งพันเจ็ดนะฮะ
ครับ
อืม
จากเชียงใหม่มาถึงที่ตาคีนี่ หมดพันเจ็ดครับ
อืม ก็เยอะอยู่นะฮะพันเจ็ด หกร้อยกว่ากิโลหกสามสิบแปด โอ้ตกกิโลสามบาทเอาแล้วแก๊สละเติมหรือเปล่าฮะ
ไม่ได้เติมครับ
แก๊สไม่ได้เติมไม่กินแก๊สเลย
ครับ ตอนนั้นมันตอนที่มามันแก๊สไม่ได้ใช้ครับผมใช้น้ำมันล้วนๆเลยครับ
อ๋อใช้น้ำมันล้วนๆก็ก็เป็นที่อย่างที่เราทดสอบคือประมาณเก้ากิโลลิตรสิบกิโลลิตรนะครับสามบาทใช่ไหมก็คือ
ครับ ครับ ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
หกร้อยกว่าโลพันเจ็ดก็นะประมาณนั้นประมาณกิโลละเกือบเกือบสามบาทโอเคครับท่านผู้ชมฮะท่านนี้เคยติดตั้งระบบ เชื้อเพลิงร่วมแล้วนะฮะแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับก็ต้องมาถอดถอดทิ้งนะฮะแล้วก็ใช้ได้บางส่วนใช้อะไรได้บ้างฮะเนี่ย
ใช้แต่ถังอย่างเดียวครับผม
ถังได้อย่างเดียว
ครับ
ครับผมโอเคก็ยังดีนะฮะประหยัดได้หลายพันโอเคก็ดีกว่าใช้อะไรไม่ได้เลยนะฮะก็โอเคได้ถังอยู่แล้วก็ส่วนส่วนระบบอื่นของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนี่เราต้องเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วได้สามสิบ สามสิบหกกิโลขับเองใช่ไหมฮะอืมสามสิบหกกิโลลิตร เพราะฉะนั้นรวมแก๊สรวมน้ำมันแล้วน่าจะ ไม่ถึงสองบาทก็ประหยัดได้กิโลละบาทกว่าๆเพราะฉะนั้นขับกลับไปเชียงใหม่นี่ก็น่าจะ ไม่ถึงพันรวมแก๊สรวมน้ำมันแล้ว
เฉลี่ยประมาณตกอยู่กิโลบาทแปดสิบอะครับ
บาทแปดสิบ
ครับ
จากสามบาทกว่าก็กิโลละลดไปได้กิโลละบาท
ครับครับ
โอเคต้องลองมันต้องลองเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้แล้วฮะเพราะว่าเพิ่งขับได้ไม่กี่กิโลเรารู้แค่ว่ามันแรงไม่แรงเสียงเครื่องยนต์เปลี่ยนไม่เปลี่ยนอะไรยังไงเท่านั้นใช่ไหมเพราะที่รับเหมาอยู่แล้วเดี๋ยวเจอกันอยู่แล้วฮะต้องต้องยังไงก็ต้องผ่านมาที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะต้องเชิญมาหรือไม่ก็ผ่านมานะฝากนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ทดสอบหน่อยว่าเราบอกไว้ว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงรวมแก๊สรวมกับ LPG แล้วเนี่ยไอ้ LPG กับน้ำมันนะฮะไม่น่าจะเกินบาทแปดสิบ นะครับท่านนี้รับเหมาอยู่แล้วเพราะไงอาจจะเข้ากรุงเทพบ้างอะไรบ้างฝากหน่อยนะฮะ เช็ค ความสิ้นเปลืองนะดูว่ามันประหยัดอย่างนี้ไหมประมาณนี้ไหมหรือว่ามันมากกว่าน้อยมากน้อยกว่านี้ยังไงนะครับเพื่อทดสอบว่าเราเราสำเร็จหรือไม่สำเร็จยังไงนะครับอย่างน้อยก็มีประสบการณ์แล้วนะฮะกับความผิดพลาดอะไรต่างๆหรือถ้ามันไม่ประหยัดยังไงก็ต้องคุยกันนะครับโอเคท่านผู้ชมฮะเอ่อถ้าสนใจยังไงนะครับท้ายคลิปนี้เราจะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้นะครับสนใจยังไงก็โทรติดต่อเข้ามาก่อนนะฮะถ้าอยู่ใกล้ๆก็ขับรถเข้ามาดูเลยนะครับที่นี่มีติดมีระบบติดตั้งระบบนี้ทุกวันนะฮะทุกวันหนึ่งหลายคันนะครับสำหรับวันนี้ฮะผมกับลูกค้าท่านนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ